อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ 99 คืนอัปเดตนะครับ เห็นไหมครับข้างบนอาชีพแวมไพร์นะครับ ทุกคนอาจจะได้นานแล้วแหละครับ วันนี้ ครับผมเลย เราจะมาเล่นคนเดียว คือแบบมันแบ่งเป็นรายสัปดาห์คือผมครับ ผมเริ่มมีความรู้สึกว่ามันอาจจะมีอีเวนต์วิเศษครับ ผมตื่นเต้นมากเลยครับ ช่วงนี้ก็เลยมาเล่นครับ อัดคลิปนี้มาครับ หาเวลาว่างอัดอยู่ครับเข้าคืนผมก็จะตัดต่อครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี ที่จะทำอีเวนต์ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยนะครับ อธิบายคร่าวๆก็คือจะมีกล่องซานต้าทุกคนเห็นไหมครับ คือผมก็จะไม่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่า คือยังไงอะคือผมต้องไปเอาอุปกรณ์ให้ครบก่อนเดี๋ยวก็อธิบายให้ฟังครับ อันช่วงนี้ผมก็จะเดินเข้าไปแล้วก็หาของอุปกรณ์ต่างๆ กระสอบบ้างถ้าไม่ได้ก็จะไปตีกระต่ายเอานะครับ แต่ก็ประมาณนี้ครับ มีกล่องของขวัญคริสต์มาสแต่บอกไม่เลยครับ พวกนี้ไม่ค่อยดีครับ ถ้าทำภารกิจ จากพวกเอลหรืออะไรครับ ก็จะได้กล่องสีทอง เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังครับว่า มัน คือแบบมันดีมากเลยนะครับ ไอ้พวกของตกแต่งนี้จะเอาไปหรือไม่เอาไปก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ คือวันนี้ ผมก็จะไม่ได้ที่แวมไพร์แบบสบายใจสักทีกว่าเราจะเก็บเป็นซื้อได้ เพราะช่วงนี้ขี้เกียจก็เลยไม่ค่อยได้เล่น พอเห็นชื่อแวมไพร์มาก็รีบไปฟาร์มเป็นทั้งวันเลย เดี๋ยวผมจะ ไล่เก็บหาเสบียง หาของหน่อยครับ ช่วงเนี้ยก็บอกไปเลยว่า ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ก็วันนี้มีเวลาว่างก็เลยมาตัดต่อ ตามคลิปนะครับ แต่เดี๋ยวช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ เห็นลงคลิปหน่อยนะครับ เพราะมีธุระครับ แต่สกุลเงินที่อยู่ข้างล่างทุกคน เห็นไหมครับนี่ สกุลเงินที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับว่าสามารถเอามาทำอีเวนต์ ได้ครับ เก็บมาเยอะๆเลยก็ยังดีครับ เพราะ อาจต้องใช้เยอะหน่อยนิดนึง ครับบางประการแหละ คือ เอาง่ายๆมันต้องทำภารกิจหรืออะไรต่างๆ ถึงจะได้แหละ ครับ ถ้าเราทำภารกิจพวกเอลแบบช่วยเหลือพวกเอลแบบทำกิจกรรมอะไร ได้อะเขาก็จะให้ของของขวัญครับ แต่คลิปนี้ก็จะมีเห็นอยู่ครับ ไม่ต้องตกใจไปหน่อยครับ คือแบบ จะอธิบายยังไงดีคือแบบ มันต้องใช้เยอะหน่อยนิดหนึ่งนะครับ คือช่วงนี้ผมก็จะเริ่มออกหาของหาฟาร์ม พวกอะไรแล้วนี่ก็จะตัดต่อมาครับแผนที่ครับบางครั้งผมก็ช้าหน่อยเพราะว่าแบบ ผมก็ข้างลีลาบางครั้ง ไม่ว่าตัดสินใจทำบางงาน เดี๋ยวเราก็จะอธิบายให้คร่าวๆหน่อยนะครับ ว่ามันจะช่วยอะไร ได้บ้างครับแต่เดี๋ยวผมก็จะอธิบาย ช่วงแบบ อะไรนะ จบคลิปแล้วก็จะมีตอนพิเศษให้ฟังครับ อันนี้ก็เข้ามานะครับทุกคนจะเห็น4อย่างนะครับ4อย่างต้องรวบรวมเหรียญให้ผมนะครับแต่ตอนนี้ คือเก็บเข้ากระต่ายไว้พอครับคืออันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาส ที่พวกเราเห็นนะครับที่ผมหันหน้าจอขึ้นไม่ใช่อะไรหรอกครับคือจะอธิบายให้ฟังว่าต้นคริสต์มาสเนี่ย เวลาเราเอาสกุลเงินอันนี้ไปซื้อใช่ไหมครับแนะนำให้ซื้อบันไดก่อนครับก็ไปซื้อรองเท้าก่อนหรือจะซื้อรองเท้าสเก็ตก่อนก็ได้ เพราะในช่วงนี้ บอกเลยมันจะมีบ่อน้ำหนึ่งใช่ไหมครับที่เราต้องไปทำกิจกรรมแบบ เล่นสกีอ่ะ เหมือนเล่นสกีอ่ะเอาไงผมเรียกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ว่ามันชื่ออะไรผมจำไม่ได้ แต่ที่แน่ๆ คือแนะนำให้ซื้อบันไดก่อนครับ แนะนำก่อนเพราะหลังๆเกมเราก็เล่นทีหลังก็ได้เพราะมันยากและมันเสียเวลาแนะนำให้เอาบันไดก่อนครับแล้วก็ช่วยเด็กพวกนี้ลงมาก่อน เพื่อเขาให้ปืนพัดมาเอเลี่ยนก็จะทางการแรกเลยครับ แต่ผมจะไม่เอาหอกนะครับในคลิปนี้เพราะว่าสำหรับผมแล้ว หลังจากที่ได้เคียวมาหอกไม่ต้องมีก็ได้เพราะเคียวมันตีระยะไกล อยู่แล้วอ่ะ เข้าใจไหม คือมันตีระยะ ไกลก็หอกอยู่ละ ไม่ต้องแบกหรอกคลิปนี้อาจจะมีตอนที่เรา หิวตายบ้างครับ เพราะ ไงดีเนาะคือแบบ หลังจากที่ไม่ได้ใช้อาชีพธนูไฟคิดว่าคงไม่ได้เล่นอีกนานหรือจะได้กลับมาเล่น เหตุผลที่ผมต้องให้ทุกคนเอารองเท้าสเก็ตช่วงต้นนะครับอย่าไปยุ่งกับพวกน้ำแข็งพวกนี้ ตอนที่เราวิ่งมาแนะนำให้ถอยครับ อย่าไปวิ่งถ้าเหลือเลือดน้อยหรือเหลือเลือดเต็มก็ตาม ถ้ายิ่งเล่นนานแนะนำอย่าไปยิ่งโดน ไม่งั้นอาจจะสะดุดล้มหัวฟาดพื้นแล้ว แต่สิ่งแน่ๆที่เราจะพูดเลยก็คือ พวกเราอะตอนนี้อะ ผมอะมีแผนที่จะทำคลาส แวมไพร์เป็นเลเวล3แหละแต่มันคง นานอีกนิดหนึ่งครับกว่าผมจะทำได้ เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเร่งความเร็วของคลิปนะครับ เราจะไม่ได้มีเวลาอธิบาย มากครับ Let's go เดี๋ยวเราจะมาต่อทำภารกิจ quest แรกนะครับ คือให้เราซื้อบันไดมาก่อนนะครับ พวกเอลก็จะมีปัญหาเรื่องต่างๆครับ เราต้องเอาอุปกรณ์นั้นๆไปช่วยครับหรือเรื่องบันไดนี่ปีนเอาไป ช่วยเขานะครับให้การลง ก็จะให้ของตอบแทนมา บางครั้งอาจจะเป็นปืนพลาสมาเอเลียนไม่ก็ cannon แต่ นี่เราผมรุนเกลียดที่สุดก็คือ ดูนะครับ รุนเกลียดที่สุดสำหรับผม ปืนมาก็ดวงเกลือเลย แต่เดี๋ยวจะอธิบายในท้ายคลิปแล้วก็ เห็นครับว่าภารกิจต่างๆต้องใช้พวกอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำ ไม่งั้นบางคนอาจที่ไม่รู้อาจจะทำผิดพลาด หรืออะไรนะครับอันนี้ แล้วก็พยายามสุดฝีมือแล้วครับที่จะทำ คือไอ้ช่วงเร่งความเร็วนี่เราเร่งความเร็วเพราะ ตอนนี้เราไม่ค่อยมีเวลาอธิบายต้องตัดต่อแล้วอะไรก็มาเยอะครับ แล้วเราก็ต้องตัดต่อหลายรูปแบบด้วย ต้องเข้าใจกันนะครับคือ แนะนำครับถ้าเจอกล่องของขวัญแบบนี้เปิดนะครับ แต่ช่วงเกมนี้นะครับ ไม่ต้องแบบใจครับ ช่วงนี้จะลำบากเป็นพิเศษเลย แต่ว่าทำไมครับ เพราะปัญหาเรื่องการหิวนะครับ คือเวลาหิวแล้วความรุนได้นี่แนะนำไม่หาที่แบบ ถ้าไม่มีไฟฉายจริงๆนะแนะนำไม่เอากวางไปติดแล้วก็เดินแบบ เดินให้ไปไกลที่สุดอะ แนะนำเลย ไม่งั้นกวางอาจจะฆ่าเราตอนไหนก็ได้นะครับ เดินไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นี่ก็ตอนเช้าแล้วนะครับ มันเป็นสูตรของผมนะครับ คือแบบ อันนี้ก็จะเข้ามามีหมู่บ้าน แคนกงแคนดี้นะครับ บอกไม่เลย ดวงเกลือ ถ้านี้ได้เค้กก็ดวงดีไป แต่ผมมีสิ่งหนึ่งที่จะบอกว่ามันอันตรายมากในเกมนี้ ที่มันไม่เคยอันตรายสำหรับผมเลย ก็คือกับดักหนามครับ มองโคตรจะยากเลยครับ ลองคิดดูนะในแต่ละครั้งที่จะมองนี่โอ้โห นี่กระต่ายนี่ยิ่งเนียนก็ไปใหญ่ถ้า ไม่มองดีๆอ่ะอาจจะเดินผ่านแบบไป 3-4 รอบเลยก็ว่าได้ เข้าสู่ช่วง speed นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำด้วงท้ายๆคลิปนะครับ ตอนที่แบบ ผมกลับหน้าล็อบบี้ผมบอกวิธีทำแบบคร่าวๆเลยแบบ ชัดเจนละเอียดมากเลยครับ ผมเลยหาข้อมูลมาแบบครบถ้วนนะครับ ถ้ามีผิดหน่อยก็บอกผมนะครับ ผมจะได้ปรับปรุงตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเข้าช่วงสู้กับลัทธิเราครับ คือมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก ความจริง คือการสู้ ตัดไม้ก่อนครับ ตอนนี้แค่เอาไม้ไปใส่โคมไฟไม่น่าเป็นไรหรอก ด้วยเล่น speed ดีกว่าครับ ตอนนี้เริ่มรู้สึกแบบขี้เกียจแล้วครับ 3 2 1ได้เวลาเริ่ม มานะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ 99 วันเดี๋ยวเราก็จะรีบกลับฐานให้ไวที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ตอนนี้อะ แคมป์ไฟนะครับพูดผิดนะครับ ในตอนนี้อะ เราก็กำลังกลับแคมป์ไฟนะครับ ผมเลยว่าก็เทเลยตอนนี้ กลับมาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะ ออกไปหน้าอีเวนต์อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยครับ กดแชร์กด subscribe เรา จะเริ่มเข้าสู่ช่วงอธิบายให้ฟังนะครับว่าอีเวนต์ต่างๆทำยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามในช่องนี้ด้วย นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มาเข้าช่วงอธิบายกันนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกครับ บันไดทุกคนน่าจะรู้กันไปแล้วครับ ต่อไปอ่ะเราจะมา ขอสเก็ต ไอ้ที่มันอันนี้นะครับ ผมเรียกไม่ค่อยถูกนะครับ มา เรามาเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับ หากเราเจอเอลที่น้อยหมดสติแบบนี้ แนะนำให้ไปเอารองเท้ามาแล้วช่วย เพราะพื้นมันลื่นมากเลยแล้วมันช่วย หากเราเจอเอลแบบนี้ แนะนำให้เล่นลานสกีครบ3รอบโดยที่ห้ามหยุดเด็ดขาด ถ้าเราเล่นให้ครบ3รอบเราจะได้หินของขวัญ อันต่อไปได้แต่ พลั่ว เมื่อเราเจอเอลแบบนี้แนะนำให้ซื้อพลั่วมาก่อนนะเดี๋ยวด้านข้างของเอลก็จะมีหิมะปกคลุมเยอะ แนะนำให้เราเข้าไปเพราะว่าจะมีเอลที่ถูกหิมะทับอยู่พอเราขุดเสร็จเราก็จะได้รับกล่องของขวัญสีทองนะครับ แล้วแต่ดวงกับว่าจะดวงดีหรือดวง จบแล้วนะครับ ไม่มีข้อมูลอันสุดท้ายผมหาไม่เจอนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกด